ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีก หนึ่งแปลง พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินเรานี้ติดถนนสี่เลนเส้นตัดใหม่เลยนะครับ ซึ่งเส้นนี้จะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่อำเภอปากพีจังหวัดนครนายก มาสิ้นสุดโครงการที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ถนนที่ดินของเรานะครับติดถนนฝั่งขาออก และก็มีถนนสาธารณะคอนกรีตเข้าไป ยังชุมชนด้วยเนี่ยเลยครับแปลงนี้เลยต้องการที่จะขาย เนื้อที่สี่ไร่สามงานยี่สิบแปดตารางวา ด้านหน้าธาราตรงนี้ หน้ากว้างประมาณหกสิบเมตร หน้ากว้างประมาณหกสิบเมตร ลึกยาวลงไปตาม สัดส่วนนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะที่ดินโฉนดคุดแดงนสสี่จ ครับถ้าเกิดว่าท่านต้องการขยายก็มี แปลงข้างๆนะครับก็ต้องการที่จะขายเช่นกันประมาณหกไร่สองงาน นะครับ ขยายได้แปลงนี้ ภายในแปลงก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ หลายต้นนะครับทางฝั่งนี้ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับที่ดิน ติดถนนสี่เลนตัดใหม่ ทักมาหาธาราได้นะครับตรงนี้เหมาะสำหรับพัฒนาเป็น ปั๊มน้ำมัน เป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นศูนย์อาหาร เป็นโกดังพักสินค้าในการขนส่งนะครับ ลานจอดพวกนี้ ก็สามารถที่จะพัฒนาต่อได้นะครับเพราะว่าติดถนนเส้นหลักเลย เส้นนี้จะจะใช้แทนเส้น เส้นเดิมนะครับซึ่ง เส้นเดิมจะเป็นสองเลนอยู่นะครับเป็นถนนอนุรักษ์ ต้นไม้ แต่ เส้นนี้สี่เลนแล้วนะครับเดินทาง สะดวกสบายเลยนะครับ เป็นทางลัด ล่นระยะเวลาในการเดินทาง ไปยัง ขนส่งสินค้าไปยังอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเขาเรียกว่าด่านปอยเปตนะครับตรงนั้น เนี่ยครับถ้าต้องการสี่ไร่ก็ติดถนนสองด้านเลยแปลงนี้ สี่ไร่สามงาน ยี่สิบแปดตารางวาหน้ากว้างหกสิบเมตร นะถ้าต้องการขยายเพิ่มขึ้นก็ เป็น รวมกันแล้วสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบสามตารางวานะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของท่านว่าต้องการใช้พื้นที่ใช้สอย ขนาดไหนนะครับแต่ว่าแปลงสี่ไร่เนี่ย ติดถนนสองด้านเลย ได้เปรียบนะ อันนี้คือสภาพถนน ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามนะครับที่ ตอนนี้นะครับเปิดให้บริการ กับประชาชนทั่วไปแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ฝั่งขาออกนะครับ จากตรงนี้ ไป อำเภอประจันตคาม นะครับแล้วก็ไปกบินแล้วก็ไปสระแก้ว สิ้นสุดที่อำเภออรัญประเทศนะฮะตลาดโรงเกลือ หรือว่าด่านปอยเปตนะครับตรงนี้ แปลงที่จะขายนะครับแปลงตรงนี้นะฮะด้านหลังธารา ในพื้นที่ก็จะมีไม้ประดับนะครับ ต้นไม้ใหญ่หลายต้นอยู่นะครับตรงนี้ เหมาะทำปั๊มน้ำมันนะครับทำลานพักทำร้านกาแฟ นะครับ เส้นสามสามนี่ครับเป็นเส้นยุทธศาสตร์ในการขนส่งสินค้านะครับไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศเวียดนามกัมพูชาลาวจีนนะฮะ ตอนนี้ก็ เปิดให้บริการ กับประชาชนเรียบร้อยนะฮะ จะเป็นเส้นทางใหม่นะฮะในการ ลัดจากอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับมาอำเภอประจันตคาม นะของเรานี่จะฝั่งนี้นะฝั่งสี่ไร่สองงานเนี่ยครับจะติดถนนสองด้านนะครับก็คือฝั่ง ฝั่งเข้าไปยังหมู่บ้านนะครับ ติดถนนด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ติดถนน สี่เลน นะครับฝั่งขาไปสระแก้วไปอรัญนะครับ ตอนนี้สองข้างทางนะครับก็เริ่มมีการพัฒนานะครับ ถมที่ถมทางนะฮะ เริ่มขยับ ขยายกันมากขึ้นนะครับตรงนี้ สำหรับท่านใดสนใจ ติดต่อธาราเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วยห้าหกนะครับ ศูนย์ แปด หก และก็ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วยห้าหก โทรเข้ามาได้เลยนะครับยินดีที่จะ พาทุกท่านเข้าชมพื้นที่จริงนะตรงนี้ ทำปั๊มน้ำมันทำรีสอร์ทพวกนี้ครับได้เลยสบายเลย ครับมีต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น ทีเดียวนะครับ ครับวันนี้นั้นธาราอสังหาปราจีนนะครับพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่ขายติดถนนสี่เลนตัดใหม่ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้ ธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอขอบพระคุณอย่างสูงวันนี้นั้นธาราอสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะครับประกอบกิจการอะไรก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งอย่างนะครับมีลูกค้ามากมายมาอุดหนุนมาสนับสนุนกิจการของท่านนะครับ ธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ